สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam YouTube และก็ Facebook นะคะ วันนี้เนี่ยจิ๊บมีผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะคะภายใต้แบบในแบรนด์เครือของ Medileen เนี่ยแหละนะคะ ชื่อว่า mist meda นะคะ ถ้าหลายๆคนเนี่ยที่ตาม Facebook หรือว่าตาม Socialcam จิ๊บอยู่เนี่ยจะรู้ว่านานแล้วนะคะ ที่จิ๊บพูดถึงเรื่องการฉีดสเปรย์และจิ๊บเองเนี่ยก็เป็นคนฉีดสเปรย์เนี่ยมานานแล้วนะคะก็เป็นคนชอบฉีดสเปรย์น้ำแร่มากค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเราจะทำตอนแรกจะทำเป็นสเปรย์ growth factor นะคะ ที่มีส่วนผสมของ growth factor แล้วก็ liposomal นะคะ แต่ว่าคิดไปคิดมาเนี่ย การที่จะให้ฉีดระหว่างวันได้เนี่ย ก็อยากที่จะให้มันมีอะไรที่พิเศษกว่านั้น ก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าเอออะไรดีเนาะที่แบบไม่ใช่เป็นการฉีดน้ำแร่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผิวระหว่างวันเนี่ยอยากให้มันเป็นการดูแลผิวได้ด้วยในระหว่างวัน สมมติแบบเออเราเจออากาศร้อนฝุ่นเฟินอะไรอย่างเงี้ยให้มันช่วยได้อะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าจริงๆอ่ะกลไกง่ายๆเลยคือทำให้ผิว balance สำคัญที่สุดนะคะ จิ๊บก็เลยแบบว่าแล้วอะไรที่ทำให้ผิว balance ได้บ้าง คุณหมอเขาก็เลยแนะนำว่าการฉีดแบคทีเรียชนิดดีนะคะ มันจะดีมากๆในระหว่างวันที่ทำให้ผิวเรา balance ได้โดยที่แบบไม่เกิดการสะสม แล้วก็เป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆนะคะ จิ๊บก็เลยถามว่าแบคทีเรียชนิดดีตอนแรกไม่เข้าใจนะคะ เขาก็เลยบอกว่าแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยหมายความว่าร่างกายคนเราทุกคนเนี่ยมันจะต้องมีแบคทีเรียชนิดดีและไม่ดีนะคะ เพราะว่าแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยมีมีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อสมมติว่าเราทานส้มตำปลาร้าที่มันสกปรกเนี่ยพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้ามันมีแบคทีเรียไม่ดีปุ๊บเนี่ยแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยจะกินแบคทีเรียที่ไม่ดีหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่เกิดอาการท้องเสียนะคะ ทีนี้หน้าก็เหมือนกัน เวลาที่เรานั่งอยู่อย่างเงี้ยบางทีจิ๊บแบบเออบ้านฉันสะอาดละอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วในแอร์เรามั่นใจได้ไงว่ามันไม่มีแบคทีเรียนะคะ แล้วทีเนี้ยเนี่ยเมื่อแบคทีเรียจากแอร์เนี่ยตกมาโดนผิวหน้าเรา มันก็จะกลายเป็นว่าทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการสะสมของแบคทีเรียสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ ผิวก็จะกลายเป็นเสียแพ้ง่าย สิวขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดจากแบคทีเรียทั้งหมดนะคะ ที่แบบเวลาเราหาหมอหรืออะไรก็ตามหมอหน้าหมอหน้าก็จะแบบมีเชื้อสิวมีอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือแบคทีเรียทั้งหมดนะคะ จิ๊บก็เลยอ่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเรามีแบคทีเรียชนิดดีในหน้าเพียงพอเนี่ยมันจะไม่เกิดการสะสมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำเป็นสเปรย์แบคทีเรียฉีดจิ๊บแบบเออถ้าเป็นสเปรย์แบคทีเรียก็จะฟังดูแปลกๆคนไทยจะไม่คุ้นหูนะคะ แต่ว่าเมืองนอกเนี่ยเขามีการนิยมการทานแบคทีเรียชนิดดีทาแบคทีเรียชนิดดีเพื่อบำรุงผิวอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยออกมาเป็นเซรั่มนะคะที่มีแบคทีเรียชนิดดีนะคะถึง สาม ตัวในปริมาณความเข้มข้นสูงสุดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือแต่ละตัวเนี่ยใส่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกัน สาม ตัวเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตัวแรกก็คือ light plankton นะคะ แล้วก็ตัวที่สองคือ Galactomyces ตัวนี้ก็จะเป็นแบคทีเรียที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวทุก สิบแปด วันด้วยนะคะ แล้วก็ตัว light plankton เนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่คุ้นหูกันอยู่แล้วนะคะ ใน counter brand เนี่ยจะมีก็เป็นแบคทีเรียที่เกิดจากฝรั่งเศสเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งก็คือแลคโตบาซิลัสนะคะ ก็คือฉีดที่หน้าเราเนี่ยแหละ ก็ฉีดปกติอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนฉีดน้ำแร่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเซรั่มในรูปแบบน้ำ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ แล้วไอ้พวกส่วนผสมพวกนี้มันจะลงไปได้ไง ถ้าเกิดเรา makeup หนาขนาดนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า เอ่อเซรั่มตัวนี้มีส่วนผสมของ liposomal นะคะ liposomal จะเป็นตัวห่อพวกส่วนผสมต่างๆ เพื่อให้ลงไปแตกตัวผ่านชั้นที่เป็น makeup หรือว่าเป็นน้ำมันได้นะคะ ต่อให้ผิวมันเนี่ยคุณผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ต่อให้ผิวมันแค่ไหนเนี่ยก็สามารถฉีดลงไปได้โดยที่แบบไม่ต้องกลัวว่าส่วนผสมนั้นอ่ะมันจะกระเด็นไปที่อื่นแล้วก็ไม่ซึมซาบเข้าผิวนะคะ เพราะว่ามี liposomal liposomal นะคะเป็นเอ่อเป็นสารชนิดเดียวนะคะ ที่มีงานวิจัยว่าสามารถทำให้ส่วนผสมในครีมเนี่ยลงไปแตกตัวได้ได้ในผิวที่ชั้นที่ลึกที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นครีมไหนที่แบบเหมือนไม่ได้มี liposomal แล้วบอกว่าลงชั้นอิลาสตินได้เนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะว่าตอนนี้งานวิจัยมีแค่ liposomal นะคะที่ที่จะนำพาส่วนผสมต่างๆ ลงไปที่ชั้นอิลาสตินได้ วิธีการฉีดนะคะ ก็ง่ายๆก็ฉีดอย่างเงี้ยค่ะ แป๊บเดียวเนี่ยก็จะรู้ว่าเออมันซึมเข้าหน้าเร็วมาก แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูฟองละอองของ mist meda นะคะ ซึ่งหัวสเปรย์เนี่ยพิเศษนะคะ ผลิตที่เกาหลี เอ่อ mist meda เนี่ยน้ำนะคะ ผลิตที่เกาหลี แต่ อี จี เอฟ เนี่ยส่วนผสมของ Growth Factor ส่งมาจากอเมริกา ส่วนหัวสเปรย์เนี่ยมาจากสวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะพิเศษมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำแร่ที่เราใช้เนี่ยก็เราก็ใช้น้ำแร่ที่อยู่ลึกกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าบริสุทธิ์ที่สุดนะคะ แต่มันก็เป็นน้ำแร่ที่มีราคาแพงสุดนะคะ เดี๋ยวจะมาฉีดให้ดูว่าหัวเนี่ยต่างเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะว่าหัวสเปรย์มันจะฟุ้งๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาของแบบหัวสเปรย์อ่ะยี่ห้ออื่นมานะคะ ก็คือฉีดออกมาเป็นอย่างนี้เลย เป็นน้ำๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าของของจิ๊บเนี่ยจะไม่ได้เป็นน้ำๆค่ะ เป็นแบบเป็นละอองฟุ้งๆออกมา โดนหน้าก็จะเบาๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวละอองเนี่ยเราใส่ใจแม้กระทั่งหัวละอองเพื่ออะไรคะ เพราะว่าการที่ฉีดอะไรเบาๆลงใบหน้าเนี่ย โอกาสที่จะไปกระตุ้นทำให้รูขุมขนกว้างเนี่ยมันน้อยมาก แต่ถ้าเกิดเราฉีดอะไรที่แรงๆเหมือนแบบเป็นการกระแทกหน้าที่หรือรูขุมขนแรงๆบ่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยกลายเป็นรูขุมขนกว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าถูกคิดค้นมาเป็นอย่างดี และจิ๊บก็ไม่ได้เพิ่งมาทำภายในเดือนสองเดือนนะคะ เพราะถ้าย้อนกลับไปได้จะรู้ว่าจิ๊บฉีดสเปรย์ Growth Factor ที่หน้าเนี่ยมานานแล้วนะคะ แต่ที่ยังไม่ออกเพราะว่าถ้าไม่ใช่ดีที่สุดนะคะ ก็จะไม่ออกอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ confirm เลยค่ะว่าดีที่สุดนะคะ จะยิ่งฉีดนะคะหน้าจะยิ่งเด้งยิ่งเด็ก แล้วก็ทำให้เครื่องสำอางติดทนนานด้วย แล้วก็เป็นเซรั่มที่สามารถบำรุงผิวได้ทั้งวันนะคะ คุณฉีดไปเนี่ยทุกการฉีดเนี่ยก็จะทำให้กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วย แล้วก็ทำให้เซลล์ผิวเก่าเนี่ยหลุดลอกได้โดยที่ไม่กระทบกระเทือนแบบไม่ได้ลอกมาเป็นแผ่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราผลัดเซลล์ผิวเก่าได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามี galactomyces ค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นด้วย เพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำแร่ อันนี้นะคะไม่ใช่น้ำแร่ฉีดผิวทั่วไปนะคะ แต่เป็นสเปรย์เซรั่มในรูปแบบสเปรย์นะคะ คือสามารถบำรุงได้ทั้งวัน แล้วจิ๊บก็แนะนำว่าควรจะฉีดสักประมาณวันละสามครั้งเป็นอย่างต่ำเช้ารอบนึงกลางวันรอบนึงเย็นรอบนึงนะคะ เพื่อสร้างความ balance ให้กับผิวค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ของเมดิลีนทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ